โจทย์บอกว่าให้สามเหลี่ยม ABCD เลื่อนขนานแล้วได้สามเหลี่ยม DEF โดยมีพิกัดของจุดดังนี้ A คือ 25 B 57 C 13 D 31 E 61 F 23 ระยะทางของการเคลื่อนขนานนี้มีค่ากี่หน่วยนะคะ ถ้าสำหรับน้องๆที่ดูภาพออกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ระยะระหว่างอันนี้ก็คือระยะทางตามแกน x อันเนี้ยจะเพิ่มขึ้นมา 1 ส่วนระยะตามแกน y เนี่ยจะลงไป 6 ซึ่งมันเหมือนถ้าสมมุติเราเอาเนี้ยมาเขียนเป็นรูปเนี่ยมันก็จะได้อย่างนี้ ทีนี้ระยะทางที่เลื่อนขนานมาเนี่ยมันก็คือระยะทางตรงนี้ใช่ไหมคะแต่สำหรับน้องๆ อันนี้คือสำหรับน้องๆที่ดูภาพออกนะคะ แต่สำหรับน้องๆที่ดูภาพไม่ออกเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่ก็จะเขียนให้รูปให้ดูก่อนเพื่อที่เป็นความเข้าใจในครั้งต่อไป ถ้าเจอโจทย์แบบนี้เราก็จะสามารถทำได้เลย อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องเขียนแกนก่อน แล้วก็พอจุดลงไปนี่เป็นแกน x แกน y นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาพอตจุดตามที่เขาบอกมา ก็คือ A คือจุดที่จะใช้สามเหลี่ยมรูปเดิมเนี่ยแทนด้วยสีม่วงนะคะ A คือจุด 2 5 ก็คืออันนี้ ส่วน B เนี่ยคือจุด 5 7 C คือจุด 1 3 อันนี้ก็คือสามเหลี่ยมรูปเดิมถูกไหมคะ ต่อไปสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งเนี่ยก็จะแทนด้วยสีเขียว D คือจุด3 ลบ 1 E คือจุด 6 1 ส่วน F เนี่ยคือจุด2 ลบ 3 นี่คือสามเหลี่ยมรูปใหม่จะเห็นได้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมรูปเดียวกันที่ระยะทางที่มันเลื่อนขนานมาเนี่ย ก็คือระยะทางจากอันนี้ C มา F A มา D แล้วก็ B มา E ซึ่งเมื่อถ้าเราเขียนดีๆแล้วเนี่ย มันก็จะเป็น มันก็คือ ตรงนี้จะห่างกัน1แล้วตรงนี้ก็จะห่างกัน6ช่อง ก็คือเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่เป็น ยาวกว้าง1ยาว6เนี่ยนะคะเป็นเส้นนี้ทีนี้เราจะใช้อะไรในการหาว่าตรงนี้มีความยาวเท่าไหร่ทีนี้เราก็จะมีทฤษฎีบทของพีทาโกรัส เป็นทฤษฎีบทของสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สมมุติว่ามุมนี้เป็นมุมฉากอันนี้เราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากอันนี้เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ทฤษฎีของพีทาโกรัสก็คือถ้าเอา a ด้านนี้มากำลังสองบวกกับด้านนี้กำลังสองก็คือด้านเอาด้านประกอบมุมฉากแต่ละตัวมากำลังสองบวกกันจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสอง นี่เป็นสูตรที่ใช้บ่อยนะคะก็ต้องจำไว้ให้แม่นทีนี้พอเรามาใช้กับอันนี้เนี่ย เราก็จะได้ว่าอันนี้ก็คือ เป็น ความยาวของอันนี้ก็คือเป็น สมมุติด้านนี้เป็นด้าน x ที่เราไม่รู้ค่าแล้วกันจะได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ1กำลังสองบวกกับ6กำลังสอง อันนี้ก็คือ37เท่ากับ x กำลังสองฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ square root 37ซึ่งตรงกับคำตอบข้อ ขอไข่นั่นเองตอบ square root 37แต่ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนดูรูปได้เลยเนี่ยเราไม่ต้องมาวาดรูปเราจะได้รู้ว่าตรงนี้ด้าน1ตรงนี้ด้าน6เราก็ใช้พีทาโกรัสในการมาหาก็จะได้คำตอบเท่ากัน ก็เดี๋ยวพี่จะทวนข้อนี้ให้อีกทีนะคะข้อนี้เป็นโจทย์ที่ไม่ยาก เลยนะคะเขาบอกว่า ABCD เนี่ยสามเหลี่ยม ABC เลื่อนขนานได้สามเหลี่ยม DEF โดยมีพิกัดจุดดังนี้แล้วเขาให้หาระยะทางของการเลื่อนขนาน ถ้าดูออกเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นวิธีที่ง่ายๆก็คือเราดูความแตกต่างของด้าน x กับด้าน y เสร็จแล้วเรามาเขียนเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ใช้พีทาโกรัสหา ระยะที่จากด้านนี้ถึงตรงนี้นะคะแต่ถ้าสมมุติเรามองไม่รู้เรื่องเนี่ยเราก็ลองมาเขียนรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ดูระยะทางที่มันเลื่อนขนานมาจากนั้นเนี่ยเราใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสอันนี้ที่เป็น สามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันได้ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเนี่ย เพื่อมาหาก็จะได้คำตอบเท่ากันคือ square root 37ค่ะ